ฝนตกหนักกำลังมากรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าร่องมรสุมพาดผ่านไทยทั่วประเทศทำให้เกิดฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะในภาคกลางตะวันออกและใต้รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลที่มีโอกาสเจอฝนถึง70%ค่ะแต่ทำไมถึงมีฝนตกหนักแบบนี้ มาพูดถึงเรื่องนี้กันเลยว่าเหตุผลมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกพร้อมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้เกิดปรากฏการณ์ฝนตกหนักและนี่คือสิ่งที่คุณควรระวังประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ควรระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักโดยเฉพาะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมหรืออุทกภัยได้นอกจากนี้ชาวเรือควรระวังคลื่นกระแทกที่สูงถึง2 เมตร ในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแต่ที่น่าสนใจคือภาคเหนือตอนบนกลับมีฝนน้อยและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานนี้อย่าลืมติดตามอัปเดตสภาพอากาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยา https://www.tmd.go.th/forecast/daily เพื่อความปลอดภัยของคุณและครอบครัวและคำถามสำคัญคือคุณเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักแล้วฮะ หรือยังมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ